เนี่ย
ซิปเธอสอบตกเหรอ
V3 ใช่ไหมลากขวา
ได้เกรด F 1 บวก 1 เท่ากับ 4 2 บวก 2 เท่ากับ 8 3 บวก 2 เท่ากับ 4 ผิด ไม่งั้นต้องโดนแล้ว นี่แน่เอ็ดเวิร์ด พอดีเพื่อนผมบอกว่ามันเท่ากับ8ครับ ฮะ เพื่อนเหรอ เดี๋ยวไปชวนมาก่อน เฮ้ยพวกเธอ มาเร็วทั้งสาม นี่ทำให้ซิปได้เหรอ ฮะ ผิดทุกข้อเลยเนี่ย ฮะ แล้วก็เห็นแคร์อีก พวกแก๊งบูลลี่ทำแคร์ใช่ไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวจะตีเลย บอกเลยว่าใครทำ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วครับ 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 อลิสครับ ฮะ อลิสเหรอ เดี๋ยวไปเคาะประตูห้องอลิสก่อนนะ ก๊อกก๊อกก๊อกอลิส เฮ้ย ทำทำไมเนี่ย นี่เธอฆ่าแคร์เหรอ ฉันรู้ว่านะ เธอฆ่า เดี๋ยวจะฆ่าแก๊งบูลลี่ให้หมดเลย นี่ฉีกกระดาษ F เอ้ย คุณครูคนนี้ใจร้ายจังเลย ฉันไม่ได้ใจร้ายนะ แต่ข้าจะสั่งสอนพวกเธอ นี่แน่ นี่ นี่ นี่ทำแค่ลูกฉันก่อนใช่ไหม นี่ นี่ฉีกหัวอลิสเลยนี่ นี่แน่ ซิปนี่เธอก็สอบตกเหลือเกิน นี่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ โอลิเวอร์ด้วย นี่แน่ นี่แน่ พวกเราขอโทษพวกเราไม่ได้ตั้งใจ คือขอโทษนะคะครูมิสเซลาฟ พวกเธอ ทำแค่ลูกฉันแถมยังสอบตกอีกนะ ไปดีกว่าแค่ ลูกเป็นอะไรไหมจ๊ะ พอดี โอลิเวอร์กับซิปแล้วก็เอ็ด เวิร์ดนักเรียนทั้งห้าเป็นแก๊งบูลลี่ของหนูแล้ว
ว่า
หนูก็โดนเขาแกล้งโดยการให้เข้าห้องอาลิสจ้ะค่ะ อ๋อ น่าสงสารจังเลยจ้ะแค
อะไรวะเบา
อะ นั้นแคจงเป็นนางฟ้าไปอยู่บนท้องฟ้านะ
เบาๆนี่ฟังไม่รู้เรื่องอะนะหยุดพูด
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะครูมิสเซลาฟ จ้า
อะไรวะ